Ford WILDTRAK V6 น่าใช้ไหม มาดูกันครับ โอเคนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเจ้าตัว WILDTRAK V6 นะครับ ก็คือจะเป็นตัวไฟหน้าแบบ Matrix LED ก็คือช่วยในเรื่องของการลดการแยงไฟขณะส่องคันด้านหน้านะครับ มีกล้องด้านหน้านะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ ทั้งหมดจะมี 4 จุดนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของกันชนด้านหน้าของเจ้า WILDTRAK V6 เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนตัว H นะครับผม ในส่วนของล้อนะครับที่เราเห็นแตกต่างเลยก็คือเปลี่ยนใหม่เป็นตัวเดียวกันกับของเจ้า Everest WILDTRAK นะครับ จากตัวเดิมที่เป็นสีดำขอบ 18 เปลี่ยนใหม่เป็นขอบ 20 ขนาดยาง 255/55 R20 นะครับ ช่วงล่างเป็นแบบยังคงเดิมอยู่ ครับในส่วนด้านท้ายนะครับ เราเห็นชัดเจนก็คือโลโก้ที่เป็นอะคริลิกคำว่า WILDTRAK นะครับชัดเจนนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ ตรงส่วนของใต้คำว่าโลโก้ Ford แล้วก็ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ มีให้แน่นอน ถัดมาในกระบะครับก็คือจะเป็นไฟปลั๊กแบบ 12 โวลต์นะครับ รวมไปถึงไฟ 230 โวลต์ ด้านบนก็จะคือจะมีในส่วนของ roll bar หลังให้ครับผม มาในส่วนของภายในเจ้าตัว Ranger WILDTRAK V6 นะครับ ในส่วนของดีไซน์นะครับที่เป็นด้ายเหลืองของ WILDTRAK ยังคงเป็นเอกลักษณ์นะครับ รวมไปถึงเบาะนะครับที่ปักสลักคำว่า WILDTRAK สีเหลือง อันนี้ชัดเจนนะครับผม โอเค แล้วก็มาเป็นเกียร์เจ้าตัว WILDTRAK V6 จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter นะครับ 10 speed นะครับ มีระบบ manual ด้านข้างให้ แล้วก็โหมดขับเคลื่อนแล้วก็โหมดการขับขี่อยู่ตรงนี้นะครับ มีโหมดขับเคลื่อน2 High 4 High แล้วก็4 Low นะครับ แล้วก็ 4A 4A จะทำงานระบบเดียวกันกับเจ้าตัว Raptor นะครับ ก็คืออิสระ 4 ล้อนะครับผม ถัดมาด้านข้างนะครับ ปุ่ม 4 ปุ่มตรงนี้มีหน้าที่อะไรคือตัว A นะครับ A คือ Auto Start Stop นะครับ ขณะที่เราจอดนานๆ ระบบจะดับแล้วก็ Start ให้เองเมื่อเราออกตัว แล้วก็ปุ่มด้านล่างยาวๆ จะเป็นปุ่มกล้องมองด้านหน้านะครับ ในขณะที่เราขึ้นเนิน แล้วเราไม่สามารถมองเห็นด้านล่าง เราสามารถกดปุ่มตัวนี้เพื่อมองจากด้านหน้าได้นะครับ กล้องโชว์ที่หน้าจอให้นะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนของสิ่งที่เป็นความสะดวกของภายในเจ้าตัว WILDTRAK V6 ก็จะมีที่ชาร์จไร้สายให้นะครับ มี USB Type B แล้วก็ Type C ให้นะครับ เป็นแบบ charger ชาร์จไว 20 วัตต์ ด้านหลังก็จะมีแอร์นะครับ ปรับอิสระซ้ายขวาให้ช่องตรงกลางครับผม แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระจกตัดแสงให้อัตโนมัติในตัว WILDTRAK ครับผม ถัดมาในโหมดหน้าจอนะครับที่โหมดการขับขี่มีอะไรบ้าง 1 แน่นอนครับโหมดปกติ โหมดประหยัดนะครับมีให้ แล้วก็โหมดลากพ่วง โหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่นนะครับเป็นโหมดที่ 4 โหมดที่ 5 จะเป็นโหมดโคลนแล้วก็ร่องนะครับในโหมดเดียวกัน แล้วก็โหมดทรายก็คือโหมดสุดท้าย ในส่วนของโหมดที่เป็นโคลนร่องนะครับก็คือจะมีหน้าจอแสดงผลที่กล้องหน้าให้นะครับ ก็คือเราสามารถมองได้จากจอแสดงผลด้านกลางตรงกลางได้เลยนะครับ ครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับสามารถปรับได้ทั้งหมด8ทิศทางนะครับ ก็คือมี เดินหน้าถอยหลังขึ้นลงนะครับแล้วก็เอนหน้าเอนหลังแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเราสามารถปรับนวดด้านหลังได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับในตัว Wildtrak โอเคครับผม มาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเจ้า Wildtrak V6 จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลนะครับเป็นเครื่อง V เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับแรงม้าจะอยู่ที่ 250 แรงม้า torque อยู่ที่ 600 นิวตันเมตรหรือว่าแรงบิดนะครับเจ้าตัว V6 นะครับอัตราการกินน้ำมันจะอยู่ประมาณ 11.4 กิโลต่อลิตรนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นกลางๆนะครับผม ทั้งหมดนี้คือข้อมูลเบื้องต้นเจ้าตัว Wildtrak V6 ดีเซลนะครับทั้งนี้นะครับคันนี้อยู่ที่ราคา 1,519,000 บาทนะครับ เจ้าตัว V6 คันนี้ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีความต้องการอยากจะเห็นตัวจริงนะครับสามารถเข้ามาชมตัวจริงที่ Ford RMA ได้ทั้งหมด 4 สาขานะครับพระราม 5 กาลปะพฤกษ์ พระราม 4 หัวหมากนะครับผมน้องแมนวันนี้ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน คลิปหน้า ขอบคุณครับ